สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะจากณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้อ้อยมี ecocar มาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็น Mitsubishi Mirage ค่ะ แล้วก็ Mitsubishi Attrage ค่ะ ข้อดีของ ecocar ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันคล่องตัวหาที่จอดรถง่าย แล้วที่สำคัญถ้าจะเดินทางไปต่างจังหวัด อ้อยว่าก็ยังสามารถตอบโจทย์และใช้งานได้ปกติค่ะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างเจ้า Mitsubishi Mirage กับ Mitsubishi Attrage คือเป็นรถ 4 ประตูกับ 5 ประตูค่ะ มันจะแตกต่างกันแค่ช่องเก็บสัมภาระท้าย แต่ว่าตัว 5 ประตูเนี่ยจะเพิ่มเติมในส่วนของที่ปัดน้ำฝนหลังมาค่ะ ทีนี้เราจะไปดูระบบของรถยนต์และภายในของรถกันค่ะ คือสัมผัสแรกที่อ้อยเข้ามาในรถคันนี้นะคะ อ้อยรู้สึกว่ามันกว้างมาก คือตอนแรกใจอ้อยอีโคคาร์ทุกคนก็จะมองว่าเป็นรถเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอได้เข้ามาแล้วจริงๆอ่ะ คือกว้าง แล้วเพื่อนๆมาดูนะคะ พวงมาลัย multifunction บลูทูธรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีกล้องมองหลังมาอีก เพื่อนๆเห็นอีกฝั่งหนึ่งของพวงมาลัยไหมคะ cruise control คือเมื่อกี้ที่อ้อยบอกไปแล้วว่าข้อดีของ ecocar ก็คือบางทีที่เรามีความจำเป็นต้องใช้งานไปต่างจังหวัดเนาะในระบบของรถคันนี้มี cruise control เพื่อนๆสามารถเปิดล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ยาวๆเลยค่ะ ถัดมาขวามือสุดเลยของอ้อยกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า อย่างที่บอกมันครบจริงๆค่ะ คุ้มค่าสุดๆ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดนะคะ หรือฝนตกถนนลื่น ยังมีระบบกันรถลื่นไถลอีกค่ะ ที่สำคัญยังมีระบบช่วยเตือนเวลาที่เราขับรถประชิดกับรถคันหน้าด้วย ความปลอดภัยครบครันเหมือนกันค่ะ แต่ที่สำคัญมันสามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของทุกๆท่านเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ช่องเสียบ USB สามารถโหลดใส่ thumb drive มาได้เลยเนาะฟังเพลงกันไปยาวๆเลยค่ะ ออปชั่นครบมาก ไม่น่าเชื่อว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยที่จำเป็นแล้วรถคันนี้ไม่มีอ่ะ คือมันมีครบแบบครบจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเก๊ะนะคะ ที่สำหรับเก็บของกัน ก็กว้างขวางเก็บของได้เยอะมาก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้หญิงจะมีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย ก็สามารถเก็บของในเก๊ะนี้ได้อีก คนที่ชอบแต่งหน้าบนรถนะคะ อ้อยว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะชอบ นี่ กระจกแต่งหน้าเลยเราคนนึงเป็นเหมือนกันค่ะ ตอนเช้ารีบออกจากบ้านมากก็คือจะมาวาดวาดเขียนเขียนบนรถเลยนะคะ ก็มีทั้งหมด2ข้างเลย ทั้งฝั่งคนนั่งด้วยฝั่งคนขับด้วย จริงๆ อ้อยว่าอีโก้คาร์มันราคาเบาๆ แต่ออปชั่นมันไม่เบาเลยอะเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งมากๆ ทีนี้นะคะเรามาพูดกันถึง ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางโอ่โถง นั่งสบายมากค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์ D ที่เอาไว้เดินหน้าขับเคลื่อนทั่วไปที่ทุกๆท่านก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะ แต่มันจะมีระบบ DS คือเป็นโหมดสปอร์ตค่ะ เอาไว้สำหรับเร่งแซงหรือว่าต้องการใช้รอบหรือใช้ความเร็วที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วที่สำคัญยังมีโหมดตัว L เอาไว้ขึ้นเขาลงเขาทางลาดชันค่ะ เห็นไหมคะ ecocar มีฟังก์ชันมากเกินกว่าที่เราคิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานในเมือง ออกเดินทางต่างจังหวัด ครอบคลุมครบครันสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าอ้อยมี Mitsubishi Mirage Mitsubishi Attrage ทุกรุ่นทุกสี ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาพิเศษ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนค่ะ ถ้าคุณจะหารถดีๆสักคัน อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ เพราะเรามีทีมงานคุณภาพที่พร้อมจะสู้ทุกคัน ดันทุกเคส ให้การออกรถของคุณเป็นเรื่องง่ายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ